ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเบียร์ 2JB แล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่วงอยากรีวิวเหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวกันที่ตัว MNQ นะครับ ตัว 09 นะครับ 09X เป็นตัว Guan Yu นะครับ ของค่าย Motor Nuclear ค่ายจีนที่ทำหุ่นเหล็กที่เราคุ้นชินกัน ที่ทำออกมาค่อนข้างอลังการ โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องข้างในนะครับ ที่แกะออกมามันก็แยกเป็นตัวม้ากับตัวหุ่น กล่องเขียวคือตัวหุ่น เขาก็แยกมาเป็นกล่อง A กับกล่อง B เลย ข้างบนจะเขียนบอกอยู่ว่าเป็นกล่อง A อะไรแบบนี้ ส่วน ลายกล่องก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ ก็คือเป็นมีแค่นี้เลย เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในมันมี อะไรอยู่บ้างนะครับ เอาผมจะแกะออกมาโชว์ต่อดูให้ดูทีละส่วนนะครับ ก็คือเดี๋ยวนี้มาแกะกล่อง A กันก่อน กล่อง A น้ำหนัก รวมๆทั้งกล่องนะครับ มันหนักอยู่ประมาณ4โล ก็คิดว่าอีกกล่องนึง คือผมชั่งรวมๆดูแล้วคือทั้งกล่อง A กล่อง B ครับ ทั้งตัวหุ่นและตัวม้า มันหนักประมาณเกือบๆ10โล ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น ไอ้กล่อง B ก็น่าจะหนักประมาณ5โลกว่าๆพอตัวนี้หนัก4แล้ว ก็แกะออกมามันก็แยกเป็นแผงนะครับ มีทั้งหมด4แผงนะครับ ย่อย เดี๋ยวผมมาให้ดูทีละแผงเลย อาจจะไม่ได้ดูละเอียดมากเพราะว่า ของมันค่อนข้างเยอะมาก ครับผม ก็ กล่องแรกที่แกะออกมานะครับ อันนี้ แผงแรกส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธนะครับ ของตัว Guan Yu ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวเงา อันใหญ่อันหนึ่ง แล้วก็ อันนี้จะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ของตัวเงาถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็มีหัวมังกรที่เอามาต่อกับไหล่ แล้วก็มีแพ็คหลังอันนี้ แล้วก็มีดาบ ส่วนอื่นก็เป็นเหมือนแพ็คติด เป็นเหมือนโล่ เป็นเหมือนติดส่วนนู้นส่วนนี้ครับ ส่วนยิบย่อย ส่วนต่อมากันนะครับ โอ้ ส่วนนี้โคตรหนักเลย ส่วนต่อมามาที่หุ่นหลักกันนะครับ โอเค ตัวหุ่นหลักนะครับ ก็ ในกล่องหุ่นหลักเขาแยกมาเลยว่า ชิ้นส่วนหลักของตัวหุ่นมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวไหล่ สองข้าง มี ตัวแขน ตัวหุ่น ที่ใส่ขามา คือที่ผมเข้าใจไม่ผิดอะที่ผมซื้อมาส่วนใหญ่เขาจะแยกตัวแขนมาให้ หมดทุกตัวนะ ก็คือตัวหุ่นมันจะเป็นตัวหุ่นกับขา แล้วก็แขนแยกออกมาก็เอาไว้ต่อเล่นเอาเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีมือให้อีก ก็คือมีมือทั้งหมด3คู่ ก็คือ มีมือที่เป็นมือกำที่เอาไว้ถืออาวุธนะครับ2คู่ แล้วก็มืออีกมือหนึ่งที่มันติดกับตัวแขนอยู่แล้วครับ มันจะเป็นมือที่เอาไว้เขาเรียกว่าขยับนิ้วได้ทุกนิ้ว ส่วนที่เหลือก็เป็น นั่นแหละ เป็นเหมือนแพ็คแขน เป็นเหมือนแพ็คติดตัวธรรมดา มีประมาณนี้ครับ มาอีกแพ็คหนึ่งนะครับ อีกแพ็คหนึ่งแพ็คนี้ หลักๆจะเป็นตัวฐานของตัวหุ่นครับ สมมติว่าเราไม่ได้เล่นกับตัวม้าอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นฐานเอาไว้ตั้งตัวหุ่นเลย แล้วก็ มีอันนี้น่าจะเป็นเข่าเขามีให้3แบบ ก็คือ แบบที่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็แบบตั้งธรรมดา เพราะว่า ก็ถ้าใครเคยดูสามก๊กมากวนอูเขามีหนวดยาวสลวย แล้วก็อันนี้เป็นตัวลำตัวของมังกรนะครับ ที่เอาไว้ต่อกับตัวไหล่เป็นลูกเล่นอะไรแบบนี้ ก็จะมีมังกรมาให้ แล้วก็มีข้อต่อมีอะไรมาให้ ประมาณนี้ อีกแผงนึงนะครับ อันนี้ แผงสุดท้ายมันจะเป็น ตัวฐานเหมือนกัน อันนี้เป็นฐานเอาไว้เล่นกับตัวม้าก็คือเป็นแผงสำหรับเอาไว้ต่อกับตัวม้าด้วย ก็จะมีขาตั้งเหมือนกับแผงเมื่อกี้แหละ แต่ว่า พิเศษก็คือขาตั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือเดือยมันเป็นเหล็กนะ น่าจะรับน้ำหนักได้เยอะอยู่ เพราะว่าตัวหุ่นมันก็ค่อนข้างหนัก พอมารวมกันแล้วก็จะมี2อันนี้ เป็นประมาณนี้ ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะต่อหุ่นดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ว่าตัวหุ่นมีอะไรกันบ้างนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอไล่ตามไป ในแบบที่ผมคิดเลยแล้วกัน ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ ตัวนี้มันคือตัวกระโปรงหน้าของมัน ก็คือเอามาเสียบเข้าตรงนี้ มันจะสอดเข้าไปข้างใต้ของตัว นี่ครับ ตัวข้างใต้ของตรงนี้นะ ข้างใต้นี้ โอเค ก็เสียบเข้าไป ผม ไม่ได้เสียบลึกมาก ก็เป็นประมาณนี้ไปแล้วกัน ส่วนจุดขยับนะครับ ก็จะมี ขยับแค่ งัดขึ้นงัดลงได้นิดหน่อยประมาณนี้ ดูส่วนนี้ ต่อมานะครับ มาดูที่ตรงข้างหลังกัน ข้างหลังตรงนี้สามารถเปลี่ยน เป็นอีกอันนึงได้นะครับ ก็คือ เปลี่ยนเป็นอันนี้ ขี่วางมาก่อน ก็สามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะครับ เท่าที่จับดูก็เหมือนเป็นพลาสติกล้วนนะครับ ธรรมดาเลย ไม่มีอะไร เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู เพราะว่าอันนี้มันแน่มีลูกเล่นที่เอาไว้ต่อกับแขนมังกรอะไรพวกนั้นอยู่ ที่ผมคิดว่านะ ตรงนี้ ก็คือแกะตรงนี้ออกมา เดือย จุดขยับ เท่าที่ดูไม่มีจุดขยับอ๋อมีตรงนี้นิดนึง งัดขึ้นงัดลงนิดนึงนี่ ที่เหลือไม่มีอะไรมีแค่งอกๆแงๆนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้ดูก่อนว่าแกะมาเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับก็คืองัดตรงนี้ออกมานี่ แล้วก็ตรงนี้มันจะค่อนข้างแน่นก็ค่อยๆขยับ เนี่ยงัดอย่างเงี้ยออกมา มันจะออกมาพอดี แล้วก็มันจะมีที่เปลี่ยนคือเป็นอันนี้นะครับ หนึ่ง แปะเข้าไป ต่อมาที่ตัวแผงขากันนะครับ แผงขา ด้านข้างตรงนี้มันจะมีที่เหน็บดาบอยู่แต่ว่าน่าจะต้องใช้เป็นแพ็คมาต่อก็คือ มันจะมีอันนี้อยู่ครับนี่ อันใหญ่ๆนี่ โอเค อันนี้ตรงนี้มีจุดขยับอะไรบ้างอันนี้มีจุดขยับตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ขยับได้เพราะว่าเขาทำเป็นเดือยกลมไว้ สำหรับแบบขยับ นี่ ก็ ดึงออกมาแล้วก็ขยับอย่างนี้ได้ ครับผมโอเค ก็ แปะเข้าไปเลย เสียบอันนี้นะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่แนะนำว่าให้ทาวัสลีนไว้นิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างแน่น มากๆเลยนี่นะ โอ้ยยากเท โอเค กดเข้าไป ก็จับดีๆแล้วก็กดเข้าไปไม่ได้อยู่ โอเค เป็นประมาณนี้ สำหรับตัวนี้ที่ติดเข้าไปก็คือมันต้องถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับก็คือ เอาไว้ ติดดาบ คือเป็นดาบของเขา ดาบของตัวนี้ที่เสียบเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาติดให้ดู ตอนนี้ตัวดาบมีลูกเล่นอะไรไหม ตัวดาบ ไม่มีก็มีแค่เลื่อนตรงนี้ครับตัวที่สลักที่เอาไว้เสียบดาบ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วเขาทำไปให้มันแบบ เหมือนขยับวิธีเขาเรียกว่าอะไรดึงดาบขึ้นลง แล้วก็ ตัวดาบก็ดึงออกมาอย่างนี้ ก็ ส่วนใหญ่ตัวนี้ทำสีเป็นสีโทนเงานะครับ ก็จะเป็นเงาไว้วับประมาณนี้ได้เลย ตัวดาบทำมาได้ค่อนข้างสวยจริงๆตัวนี้ดีเทลมันทำออกมาได้สวยอยู่แล้ว โอเค คราวนี้มันจะมีเดือยที่ติดอยู่อีกก็คือ มันจะมีส่วนพวกนี้ครับ นี่ มันจะเป็น มีจุดขยับคือตรงนี้ มีแค่ตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดกันเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าเราดูจากตรงกระโปรงครับมันจะเห็นอยู่ว่ามันมีเดือยแต่ละอันอยู่เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่าหุ่นตัวนี้ให้ใช้วัสลีนแม่งทุกจุดเลย ที่ต่อเข้าไปเพราะว่ามันค่อนข้างแน่นมากเวลาถอดเข้าถอดออกจะได้ง่ายหน่อย อย่างอันนี้ โอ เคเป็นประมาณนี้ครับ โอ้อันนี้ต่อ ก็ต่อเข้ามา หลังจากต่อไอตัวกระโปรงของมันเสร็จนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ ขออภัยด้วยคือผมอาจจะต่อโชว์ในคลิปแค่ ชิ้นบางชิ้นเพราะว่า มันต่อค่อนข้างยากเหมือนกันเวลาเสียบเข้าไปมันเหมือนเดือยมันแน่นมากครับ แล้วก็มัน ไม่รู้ยังไงแต่มันหลุดง่ายผมก็ค่อยๆจับหมุนๆยัดเข้าไป ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ โอเค ตัวส่วนไหล่นะครับ ตัวส่วนไหล่ แขน ก็เอาแขนมานะครับแล้วก็ มันจะมีอันนี้อยู่ เนี่ย อันแผงไหล่อันเนี้ย มันจะมีไหล่อยู่2อันนะครับที่มันต้องมาประกบคู่กัน เดี๋ยวผมจะต่ออันแรกให้ดูก่อนแล้วกันเพราะอีกอันนึงมันก็จะต่างกันแค่เปลี่ยนฝั่งหนึ่งเพื่อต่อหัวมังกรนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ เอามาเสียบตัวหุ่นก่อน กันตรงนี้ ปึ๊บ ส่วนตัวข้อต่อเนี่ยครับ มันจะเป็นเหล็กนะครับส่วนตัวข้อต่อแทบทั้งตัวตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าเป็นเหล็กแต่ว่า ไม่มั่นใจว่าส่วนอื่นๆมันมีเหล็กด้วยหรือเปล่าส่วนที่ไม่ได้โชว์มาครับเพราะว่า เท่าที่ผมสัมผัสดูผมรู้สึกว่ามัน ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะตัวของมันนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ แล้วก็เอานี้มาแปะข้างบนนะครับ มันก็จะมีสลักอยู่เป็นอันนี้ แปะเข้าไป ปึ๊บก็จะได้มา เป็นแขนข้างหนึ่ง ครับผม หลังจากต่อออกมาเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ครับมันแกะตรงอกออกมาได้นะตรงนี้ ก็คือผมแนะนำว่าให้ถอดตรงอกก็คือถอดทั้งแพ็คออกมาเลย มันจะมีทั้งแผงตรงนี้ ตั้งแต่ตรงเดือยตรงนี้เลยนะครับที่ขยับที่ผมจับขยับอยู่เนี่ย ก็คือพยายามงัดข้างในออกมาทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆดึงอันนี้ออกมาเพราะว่ามันดึงค่อนข้างยากนิดนึงก็ค่อยๆงัดออกมาถ้าสมมุติจะเปลี่ยนอัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะใส่หนวดอะครับ มันต้องใช้เป็นอันเล็กอันนี้ ที่มันไม่มีตัวบังอันนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวบังอยู่เนี่ย คือมันไม่สามารถเอาหนวดใส่ได้เนี่ยหนวดที่ต้องเสียบตรงนี้ครับ โอเคครับหลังจากผมสู้มันมาสักพักก็คือตัวหัวถอดออกมาได้นะครับมันจะเป็นเดือยแบบนี้ ก็คือเหมือนได้แพ็คหลังนั่นแหละไอ้ตรงไอ้นี่ที่เราดูโอ เค เดี๋ยวถอดมาไว้ก่อน ตรงนี้มันเอาไว้ใส่หนวดนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ก็ส่วนหัวจริงๆมันควรจะหมุนได้รอบแหละแต่ผมเข้าใจว่า มันจะไปติดตรงนู้นตรงนี้ก็แกถ้าสมมติว่าเราจะ หันซ้ายเราก็เอาถอดออกมาแล้วก็เอาเป็นหันซ้ายแล้วก็ค่อยเสียบลงไป โอเคตัวไหล่เดี๋ยวถอดมาก่อนละกันเพราะว่า ดูจะเกะกะกับการขยับ โอเคตัวหุ่นตัวนี้นะครับตัวแขนขยับ ขึ้นตรงนี้ได้ ถึงตรงนี้เลย ก็คือ สุดไปได้ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่า หมุนตรงไหล่ก็หมุนได้รอบนะครับ หน้าหมุนได้รอบเลย แล้วก็ ข้อศอกนะครับก็หักเข้ามาได้แบบปกติ ข้อศอกหักขึ้นมาได้แค่นี้ เพราะว่ามันติดแหละ หักขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดขยับอื่นๆตัวมือ น่าจะหมุนไม่ได้แต่ว่าตัวมือนี้มันถอดได้อยู่แล้วก็คงหมุนได้รอบปกติแล้วก็ตัวมือที่ใส่มา default ก็หุ่นนะครับก็จะเป็นมือขยับได้ทุกนิ้ว ข้อต่อค่อนข้างแข็งแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่ต้องไปไว้ใจอะไรมันขนาดนั้นหรอก มันแค่เป็นมือเอาไว้ทำ action อย่างอื่นที่แบบมันไม่ได้เอาไว้ถืออะไรอะ ถ้าถือไปสักพักเดี๋ยวมันก็คงหลวม ก็เป็นประมาณนี้ขยับได้ทุกข้อ เหมือนมือกันพาพวก MG อะไรพวกนี้ที่เราเคยต่อๆนะครับ แต่ว่าเขาทำมาค่อนข้างแน่น ประมาณนี้ ส่วนแขนมีประมาณนี้ครับ ส่วนลำตัว <coughs> ลำตัวตรงนี้สามารถขยับได้นะครับตรงส่วนแผงอกที่มันถอดออกมาเนี่ยตรงนี้ ตรงส่วนแผงอกตรงนี้ที่มันถอดออกมาได้ตรงนี้ขยับได้อย่างนี้ แล้วก็จริงๆมันถอดมาได้อยู่แล้วแหละก็ไม่มีอะไร เดี๋ยว มาดูตรงลำตัวกันลำตัวสามารถงัดลงมาข้างหน้าได้ประมาณนี้ นะ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังงัดไปได้ประมาณนี้ครับ อันนี้คือยืนตรงนะก็คือมันจะเอียงไปข้างหลังนิดนึงประมาณนี้ ไปข้างหน้าได้เท่านี้หลังได้ประมาณนี้แล้วก็หมุนซ้ายขวา ตอนที่ผมจับดูเหมือนจะหมุนเอวไม่ได้นะ เหมือนจะล็อกไว้เลยเพราะว่ามันแน่นมากผม ก็ไม่อยากไปฝืนมันก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนขานะครับ ส่วนขานึงนะ ส่วนขาผมเข้าใจว่า ตรงเดือยเป็นเหล็กนะ ตรงแกนมันนะครับ ตรงแกนตรงขาเป็นเหล็ก แต่ว่ามันจะมีพลาสติกหุ้มมาบ้างนิดนึง แต่ว่าเขาทำสีเป็นสีเงินเฉยๆ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ เตะ ด้านข้างนะครับ มันเตะขึ้นได้ จริงๆมันได้สูงกว่านี้แหละ แต่ว่ามันจะติดตัวกระโปรงข้าง ถ้าสมมุติว่าจะเอาขึ้นนะครับ ก็คงได้ไปประมาณนี้ แล้วก็ งัดลงมา แล้วก็เตะข้างหน้า คงเตะข้างหน้าได้แค่ประมาณนี้แหละครับ เพราะมันจะติดตัวกระโปรงข้างหน้ามันแหละ แล้วก็ข้างหลัง ก็คงสภาพเหมือนกัน เพราะว่าไปติดกระโปรงข้างหลัง จุดขยับมันขยับได้เยอะนะ แต่ว่า เรียกว่า พอใส่ แพ็คแต่ละอันของมันไปแล้วอ่ะ มันทำให้มันไปขัดๆกันมันจะขยับได้น้อยหน่อยครับ ก็อาจจะไม่เหมาะกับใครที่ชอบขยับเล่นอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แล้วก็ตรงเข่า สามารถได้ประมาณนี้ เข่าหักได้เยอะอยู่ แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็จะไปติดข้างหลังอยู่ดี ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ตรงแกนตรงเข่า แกนข้างในน่าจะเป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าที่หุ้มมา มันจะมีบางส่วนที่ไม่ใช่เป็นเหล็ก คือเป็นพลาสติกหุ้มมาเหมือนกัน ประมาณนี้ ส่วนตรงขา คิดว่าขยับหมุนได้ปกตินะครับ หมุนซ้ายขวาได้ แต่ว่า ขยับขึ้นลงเงี้ย ก็มันก็จะมีจอยของมันอยู่ที่ขยับได้ นิดๆหน่อยๆครับ โอเค ตัวก็ยังมีประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเอาดาบมาเหน็บตรงนี้ ที่ผมบอกไปตอนต้น ที่เอาดาบมาเหน็บ ต่อตัวมาก็ได้ประมาณนี้ครับ ยืน ถ้าจัดท่าดีๆน่าจะยืนอยู่ แต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็คือ ตั้งบนแผง <laughs> ตั้งบนฐานดีกว่า มันก็จะได้ยืนได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาต่อฐานลองดูกันก่อนว่าฐานเป็นยังไงนะครับ ก็ ข้อดีของฐานก็คือเขาให้เดือยมาเป็นเดือยเหล็กนะเป็นเดือยเหล็กอันนี้เลย สัมผัสดูแล้วเป็นเหล็กจริงๆเลย ก็ พอมันเป็นเหล็กก็จะค่อนข้างมั่นคงขึ้นในการตั้งหุ่นโชว์นะครับ ก็จุดขยับก็จะเหมือน ขาของ Metal Build ทั่วไป เป็นประมาณนี้แล้วก็เขาให้จุดเสียบมาหลายจุดมากเลยตัวฐานเห็นไหม ก็คือคราวนี้ก็แล้วแต่ใจเราเลยว่าเราจะให้โชว์ด้านไหน ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับก็เป็นแค่ธรรมดา <coughs> แล้วผมก็คงตั้งอย่างนี้มั้ง เขาจะให้ตัวเดือยมา2อันนะครับเป็นเดือยยาวกับเดือยสั้นนี่ ที่ต่อกับตัวฐานนะครับ ก็เสียบเข้าไป ลองต่อเป็นตัวเดือยสั้นด้วยกันผม แล้วก็ ตัวหุ่น ก็เอามา แล้วก็ เสียบตูดได้เลย ถึงเดือยมันจะเป็นเหล็กแต่ว่า ส่วนอื่นๆมันก็เป็นพลาสติกก็อาจจะต้องระวังเหมือนเดิม ต่อตั้งโชว์ไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนม้ากันนะครับ หลังจากแกะตัวบล็อก B นะครับตัวบล็อก B ที่เก็บตัวม้านะครับก็จะได้มันเป็นตัวม้าอย่างนี้เลยแล้วก็ ของข้างใน จะมีอยู่ 3-4 ชิ้นก็คือมีอันนี้ หัวมัน หัวม้า แล้วก็ มีส่วน ข้างบนหัวนะครับ ก็จะมี2อันคืออันที่มัน มีเขาอันเนี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นโล่งๆที่ไม่มีเขา แล้วอีกอันนึงคือเป็นโซ่ที่เอาไว้คล้องตัวเอาไว้จับม้า โอเค ลูกเล่นตัวหัว ตัวหัวขยับได้ แค่ ส่วนเดียวนะครับก็คือส่วนหัวตรงนี้เลย ตรงคอขยับอะไรไม่ได้แล้วก็ข้างบนตรงนี้ขยับได้ก็มีขยับได้นิดหน่อยก็คือหมุนหน้าหมุนหลังอะไรแบบนี้ ได้บ้างบางจุด ขยับขึ้นขยับลงอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ขยับได้ขึ้นขยับลงได้แค่นี้ส่วนหัว แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะใส่ตัว ไอ้นี่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็อันใดอันหนึ่งก็เหมือนกันก็ งัดหัวลงมาอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็เอาอันนี้ดึงขึ้นงัดขึ้นอย่างนี้ เป็นประมาณนี้แล้วก็เอาแปะลงไปเลย ก็แปะลงไปประมาณนี้ ก็จะอยู่ในประมาณนี้หัวม้า ที่เหลือก็เดี๋ยวมาดูจุดขยับของตัวม้าก่อน ตัวม้า ดีไซน์ที่ทำออกมาก็จะเป็นม้าสีแดงโทนแดงเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีร้อนแรงตัดกับตัวหุ่นที่เป็นตัวสีเขียว แล้วก็มีอานม้าที่เอาไว้นั่ง แล้วก็ จุดขยับ ผมขยับให้เป็นส่วนๆดูแล้วกันก็คือส่วนขาหน้านะครับ ขาหน้าขยับได้ประมาณนี้ก็คือขยับขึ้นได้ประมาณนี้ ขยับข้างหน้าได้เตะขึ้นได้ประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ ส่วนขาหลัง พอมันตัวใหญ่มากแล้วขยับยากมากเลยนี่ เตะหน้าได้ประมาณนี้ครับ เห็นชัดไหม เตะหน้าได้ประมาณนี้แล้วก็เตะหลัง ได้ประมาณนี้ครับ จุดขยับมีเท่านี้แหละของม้ามีไม่ได้เยอะมากแต่ว่าใหญ่อลังการแล้วก็หนักมากด้วยเพราะว่าเท่าที่วัดตัวกล่องของตัวหุ่น บล็อก A นะครับมันจะหนักอยู่ประมาณ4โลแต่ว่าตัวกล่อง ของบล็อก B อ่ะคือผมวัดรวมๆมาแล้วก็คือมันจะหนักอยู่ประมาณเกือบๆ10โลก็ถ้าบล็อก A ประมาณ4โลตัวนี้ก็ประมาณ5โลกว่า ครับผมที่เหลือแค่เอาหัวม้ามาเสียบเข้ากับหัวกับตัวมัน ก็ถ้าสมมติว่าจะใส่โซ่ เขาทำเป็นตัวไอ้นี่มาอยู่แล้วก็คือดึงแล้วก็เอาแปะเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันก็แปะเข้าไป ส่วนที่เหลือของตัวกล่องม้ามันจะเป็นเอฟเฟกต์ของเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ไฟครับ แล้วก็เอาหัวมาเสียบ ได้เป็นประมาณนี้ สำหรับตัวม้าใหญ่เกินฟิล์ม ประมาณนี้แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ไฟของตัวนี้ มันก็มีไล่ไปยันหางเลยถ้าสมมติว่าจะติดกันนะครับก็จะมีส่วนของที่วางฝ่าเท้า สำหรับขาสี่ข้าง แล้วก็ อันนี้จะเอาไว้เสียบกับตรงข้างบนหัวครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้เป็นหลัง ได้เป็นหางของมัน เป็นอันนี้ก็คือเอาไว้เสียบตูดของมันนี่แหละ มันจะเป็นเดือยอยู่ข้างหลังตรงตูดของมันก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ แล้วก็ อันนี้ก็แค่เสียบไว้ตรงนี้ มันแค่ไปแปะครับ ส่วนใหญ่เอฟเฟกต์ไฟของมันแค่ไปแปะวางไว้เฉยๆ ก็ ทั้งหมดของตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หลังจากลองต่อลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันของตัวนี้กันก่อนนะครับ มาเริ่มที่ข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีข้อแรกก็คือตัวนี้ ทำมา detail ทำมาได้ค่อนข้างสวยแบบสวยมากๆเลย ก็คือทั้งตัวหุ่นและตัวม้านะครับทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีสำหรับใครที่ชอบการเอามาแบบว่าซื้อมาเก็บซื้อมาสะสมซื้อมาตั้งโชว์เงี้ยตัวนี้นี่คือเหมาะมากๆเลยครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปคือมัน detail ออกมาดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักก็ดีด้วย ผมเข้าใจว่าชิ้นส่วนเป็นเหล็กอะข้อต่อของมันอะแทบทุกส่วนอะก็คือเขาใช้เป็นเหล็กมาหมดเลย แต่ว่าจะมีบางจุดที่เขาใช้เป็นพลาสติกหุ้มมา ก็อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนสำหรับผมมองว่าแค่เป็นเหล็กแค่ที่ข้อต่อผมก็โอเคแล้วรับได้ แล้วก็ ตัวมือที่เขาทำมาให้ครับก็มี3แบบก็คือเป็นแบบที่ขยับได้ทุกนิ้ว กับแบบที่กำมือที่เอาอาวุธมาเสียบครับ สำหรับผมผมก็คิดว่าแบบนี้ก็โอเคเหมือนกัน เพราะว่า ตัวอาวุธ ตัวง้าวของตัว Guan Yu ครับมันค่อนข้างหนัก คราวนี้ถ้าสมมุติว่าใช้เป็นมือขยับทุกนิ้วมาจับผมคิดว่ามันไม่น่าอยู่ แต่ว่าพอเขาทำเป็นมือกำที่แบบว่า เป็นมือกำแบบที่เอาไว้เสียบอาวุธเฉพาะ พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ชิ้นส่วนมันดู เขาเรียกว่าอะไรพอมาต่อดูแล้วมันก็ค่อนข้างแน่นโอเคอยู่ มาที่ ตัวม้ากันตัวม้าเขาทำมาใหญ่อลังการมากก็คือเรียกได้ว่าสำหรับผมมองว่าจุดขยับอะไรของมันก็ทำออกมาโอเคทำออกมาได้ใหญ่ถึงใจดีสวยทุกอย่างโอเคหมดเลยครับการลงสีของตัวม้าการตัดเฉดของตัว Guan Yu ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน พอมาตัดเฉดกันเขียวกับแดงก็ทำมาได้สวยครับ ข้อเสียสำหรับหุ่นตัวนี้นะครับก็ผมขอแยกไว้ก่อนเลยก็คือข้อเสียคือจุดขยับบางจุดอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรจุดที่มันต้องถอดแงะ เพื่อเปลี่ยน part อย่างเงี้ยครับ พวกนั้นอ่ะมันค่อนข้างแน่นแบบแน่นมากๆเลยมันแน่นจนแบบว่าแงะออกมายากอ่ะ ผมต้องใช้ที่แงะของไอ้ตัวที่แงะของบันไดครับไอ้ตัวที่แงะกันพาที่เราใช้กันอยู่เป็นหลักอ่ะอันนั้นแงะออกมาบางจุด มันจะมาสู่อีกข้อเสียหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญทำให้อันนี้มันวุ่นวายก็คือ part ของตัวนี้แทบทั้งตัวคือมันแหลมหมดเลย พอมันแหลมมาก เวลาจับนู่นจับนี่อ่ะมันจะไปโดนแบบจุดแหลมๆมันอ่ะแล้วมันจะเหมือนแบบทิ่มมือ ผมนี่เจ็บมือมากเลยตอนที่ประกอบลองดูครับ คราวนี้มาสรุปกันนะครับโดยสรุปแล้วตัวนี้นะครับสำหรับผมมุมมองของผมก็คือพูดตรงๆเลยก็คือตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เก็บสะสมเอามาตั้งโชว์แบบชัดเจนเลยก็คือใครที่จะเอาตัวนี้มาเล่นนะครับผมมองว่าไม่เหมาะกับการเล่นมากๆเลยเพราะว่าการเล่นของตัวนี้มันเล่นยากพอจุดแหลมจุดอะไรเวลาขยับอะไรแบบนี้มันเยอะ เวลามาเล่นนะมันเล่นยากมากๆ แล้วก็ราคาของตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแรง แต่ว่าในมุมมองของผมก็คือ ถ้ามองในมุมของงานสะสมงานที่เอาไว้ตั้งโชว์แบบมองสวยๆงามๆครับ ผมก็มองว่า ด้วย detail ด้วยสิ่งที่เขาให้มา ผมก็มองว่าโอเคอยู่ครับ โอเคทุกจุดเลย เพราะว่าม้ามันตัวใหญ่แล้วก็ตัว Guan Yu ก็ทำออกมาได้ดี ครับผมทั้งหมดสำหรับตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ